อ่ามันต้องบูตจากไอ้ ยู เอส บี อ่ะพี่พี่ขอได้ เอฟ สอง เอฟ สอง ครับ เอฟ สอง เอฟ สอง
กดเลย
อ่ะกดแล้วเรียบร้อยแล้วพี่ไปที่ boot menu ครับเอาเมาส์ชี้เนี่ย อ่า นี่ของ ASUS แล้วก็ boot เอช พี อันนี้เนี่ยฮะอ่าอันนั้นแหละครับ อ่าอันเนี้ย
ไปลงโปรแกรมแล้วในการ
มันลงใน ยู เอ ยู เอส บี ครับ อันนี้ก็เป็นคนที่ห้านะครับ Zero เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นี่เครื่องนี้เพนกวินสี่ตัว มันเช็คประสิทธิภาพพี่ เครื่องนี้มันเป็น Core ไอ สาม ไง
อืม
ฮัดไอ แรมสองกิก Core ไอ สาม เมนบอร์ด ASUS เพนกวินสี่ตัว แป๊บหนึ่งอ่าอันนี้พี่พิมพ์ root ครับ R O O T เหมือนนี่เหมือนล็อกอินเข้าละ R R O O T ครับ
ดูได้เหมือนกัน
Enter ครับ แล้วก็ password เขา love สี่ Linux ครับ L O V E V E สี่ข้างบนครับสี่บน L I L I N U X Enter ครับ อ่าแล้วก็ start x ครับ S T A R T X แล้วก็ X Enter ครับ แต่ว่ามันก็ในนี้ได้นะ เป็น Linux อ่าต้องการให้มาถึงเพลงนะพี่ เปิดเพลงได้ปะ เช็คสเปคเครื่อง ชามกัน อันนี้เดี๋ยวพี่ปิดไปก่อนครับ มันไม่เจอ อะไรสักอย่างหนึ่ง อ่า พี่พิมพ์พิมพ์ไอ้นี่นะครับ
พิมพ์ตอนนี้
พิมพ์ข้างบนเนี่ยอ่านั่นแหละ Z X C ครับ สาม Z X C สาม C สาม
สามนำล็อกนะ
ครับ อ่าได้แล้วครับได้แล้ว enter ครับ แล้วก็ D colon ครับ enter ครับ
ได้ดี
แล้วก็ Z X C เฉยๆ enter ทิ้ง แล้วพี่ปิดอันนี้ก่อน อ่าแล้วพี่ enter อีกรอบครับ อ่าพี่พิมพ์เพชรในตมหน่อยครับ มันเป็นเพลงว่ามันติดหรือเปล่า เดี๋ยวเปลี่ยนภาษาครับเปลี่ยนภาษา พอพะสระเอพอพานนะเพชรในตม อืม ลบไปก่อนลบไปไหมเอา รอ
มีอักขระไหมไม่ต้อง
รอเรือ ไม่มีครับรอเรือครับแล้วก็ใน อ่าโอเคครับ enter ไปเลยครับ enter ไปเลยพี่ จึ๊บ โอ้ย
ยังไม่ยังมันยังขึ้นมาไม่ครบ
ตม อ๋อตมมันไม่มีรอเรือพี่
อ๋อ
จริงพอรอ ตมบบ นั่นแหละ enter เลยครับ โชะ